สมออเดอร์จ้า
ครับมื้อนี้อาหารของเรามีหยังแม่
หน่อยของฝากจากพี่สาวมาจากสารคามจ้า
จากสารคามครับผมหน้าดูนนะ
จ้า
ปาดปากขอนจากหน้าดูนครับผมจาก
คือ
พวกเราทั้งบ้านลิ้นฟ้าหน้าดูนครับผม
เห็นแล้วก็ขึ้นฮอดบ้านเพิ่นได้ป้าขอนเพิ่นก็ขึ้นฮอดน้องเพิ่นฝากมาให้หลานชายไปบ้าน
อ่ะ ครับ มื้อนี้เดี๋ยวกินให้เพิ่นดีใจกันเนาะ
จ้า
เอาไป
กับสมดอยายน้องคันหัวกันแล้วว่างั้นจ้า
โอ้โห แซ่บๆครับผม
ไป
สวัสดีครับผมนายฮ้อยเผือกวิถีอีสานเฮาครับผม
สวัสดีจ้า จ้ะ มาพบมาพ้อกันคือเก่าที่เก่าเว่ลาเดิมเพิ่มเติมคือแซ่บกว่าเก่ามื้อนี้ได้หมกปลาลูกคอก
แม น มื้อนี้ปาด จากสารคามมาแต่มื้อวานนี่มาถึงมื้อวานนี่แต่
ปลาคอน้อยจ้ะ แมน
คิดฮอดคิดถึงอยากรีวิวใจจะขาดเพราะว่า
แมน
พี่น้องอุตส่าห์เอามาให้
ส่งรูปไปให้พี่สาวเบิ่งให้เอื้อยให้อ้ายเบิ่งผู้อยู่บ้านเนาะ สิได้มีกำลังใจโอ้มื้อนี้น้องได้กินหมกปลาให้ว่า
หากินยากนะครับหมกปลาคอน้อยตัวน้อยๆเนี่ย
มันกำลังขอนนะเกี่ยวข้าว ไปจับน้ำ เหมือน อันขี้เก้ารถอ่ะนะคล้องรถนะ <laughs> คล้องรถเกี่ยวข้าว มาเด้อจ้ะเด้อพี่น้องทั้งไกลทั้งไกลมากินนำกัน
ขอสำคัญมีแต่ปลาคอน้อยล้วนๆเนี่ย
จ้ะ
อันนี้ บ่ได้ไปซื้อเด้อครับผม
บางปีก็เป็นปลาเข็งน้อยเนาะปีนี้บัดเป็นปลาคอน้อย
บ่ได้ไปซื้อเด้อเนี่ย
ปีหน้าจะเป็นปลาดุกน้อยให้ได้บ่ <laughs> แม่นเอาไว้ก็บ่ใหญ่เพราะว่า
น้ำเริ่มแห้งแล้ว
น้ำมันแห้งแล้ว จ้ะมาแซ่บๆนำกันพี่น้อง แล้วภาพสี่ภาพห้า
แซ่บดี
เกี่ยวบองก็ได้พร้อมเด้ เห็นบ่
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
ว่าเพิ่นคือหมกพอดีแท้ล่ะฮะ
หมกแซ่บดี หมกนี่นัวๆ ลองเนาะ
ผู้เฒ่าบ้านเฮาใส่ตะเขือก็แซ่บเด้อพ่อ
ป่ามันอยู่ที่ป่าความ
ปลาบ้านเฮามันนัว น้ำบ้านเฮามันน้ำ พอดี ขั้นสมแล้วก็หิวข้าวพอดี กับได้เวลาเฮ็ด คลิปให้พ่อแม่เบิ่ง
วันนี้ ก็ขอบคุณห้ลายๆครับสำหรับลูกค้าที่แวะเวียนมาหาเนาะ
โอ
หิวก็ลุกขึ้นมากินครับผม
ก๋วยเตี๋ยวก็แซ่บๆ
ช่วงก่อนปีใหม่นี่นายฮ้อยส่งสมอยู่นะ ขันใกล้ปีใหม่รีบนายฮ้อยก็บ่ส่งเลยเด้ ไปจะกินตรงๆน้องยูยี่ก็สั่งมาแล้วมื้อนี้ ออเดอร์ได้10กว่าออเดอร์แล้ว อย่างงั้นไผสิสั่งมาอีกก็สั่งมาครับผม
ตรงนี้รับ <laughs> แต่ใกล้ปีใหม่ก็มารับเอาเอง <laughs> เพราะว่า บ่มั่นใจการขนส่งนะ
มัน
การเพิ่นหยุด
บ่หยุดก็ตกค้างอะนะ หลังปีใหม่ก็ส่งก็เป็นสมเน่าเท่านั้นแหล้ว โอ้ยมกปากคอแม่มันได้ใจครับเลยแม่ นึกแต่ว่ามันคือคัดได้คักอะ
ไส้เดียวกันเป๊ะเลย
มันปลาลูกคอนะครับผมปลาคอหน้านั่นเท่าเนี่ย ปลาคอน
เพิ่นคือจับได้คักแต่เนาะ
โอ้โห
มึงแน่งามคักอีหลีเลย
โอ้ หากินยาก
คำละสี่คำละห้า
ฝากไปถึงก๋วยเตี๋ยวมาให้ครับผม ขอให้สุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน อันนี้เพิ่นคัดมาโดยตรงเลย มันธรรมดาเลย
เดี๋ยวได้โอกาสหมอๆน้องก็สิพยายามหรอก คิดฮอดทุกคนล่ะเอื้อยอ้ายอยู่บ้าน
เพิ่งมีข้าวใหม่มาให้พร้อม
เขาไม่ก็ได้กิน
น้องบอกว่าบ่ต้องเอามาดอก เอาไว้ คนอยู่ทางบ้าน เพื่อขาดเพื่อเหลือจะได้ก็ค่อยได้ขาย
ก็ยังฝากให้น้องกินคือเก่าเนาะ
แม่น ประกาศ
แซ่บหลายจนกัดมือเจ้าของ <laughs> โอ้ลืมส้มตัวล่ะกินกับหมกปลา
ด้วยแซ่บแซ่บแซ่บ
บ่
เอากระติมือดีดีตั้ง
เพิ่นใส่อั่นกะเพราบ้านนำแหมหอมหอมพี่น้อง
ขากันนั่น
ไทยตู้ไทยบ้านเฮา
เอาอีตูไทยบ้านเฮา
แม่น หอมคัก ส้มก็แซ่บ
โอ้ย กินแบบนี้ คิดถึงตอนเจ้าของเป็นเด็กน้อยเนาะ ฉันได้กินนี่สุดยอดเลย คิดถึงแม่ โอ้ย จะได้ปลาซ้ำนี่
แกงใส่หน่อไม้ส้มก็แซ่บเด้อพ่อเอ้ย
ก็ได้ลวดเดียวคู่กันนั่นนี่ ว้าย ป้อนลูก
มันปลาขอนไซส์เดียวกันหมด พอกันโตะ เป๊ะเป๊ะ เป็นจังเงิน
แต่ว่าเพิ่นน่ะมีสาใหญ่อยู่ มันลงสาใหญ่ก็มี อันนี้พวกนี้อยู่เทิงทุ่งนา เอาไว้กระต่ายกินมื้อเสื้อ หน้ากันแล้วสิแห้ง บางมื้อก็อยู่ร้าน ครับผม ตลอดนายฮ้อยเผือกกับเจ๊นงก็ได้ บางมื้อก็อยู่บ้านสวน บางมื้อก็ไปกินอยู่บ้าน
มื้อนี้คั้นส้มส่งเพิ่นก็เลยกินอยู่ร้าน
ครับผม
จ้ะ
คั้นส้มนี่ก็ออเดอร์มารวมๆๆ กัน ค่อยส่งทีเดียวครับผม สองสามมื้อส่งหนึ่ง จั่งใดคนที่โทรสั่งมาก็เป็นล็อตเป็นล็อตไปเนาะ เพราะว่าปกติส่งแต่ละคนก็มันเฮ็ดยาก ให้มันได้มาตรฐานเดียวกันหมดเลย โอ้ยนะ หอมผักอีตู่ ขนาดมาเป็นมื้อนะ หมกแห้งๆ หมกแห้งๆ ครับ ได้ทั้งกบ
ได้ทั้งกบย่าง
กบย่าง ข้าวใหม่
บักสมมอก็ได้
สมมอ หมากที่ท่าน หรือภาคกลางเรียกหมากพุทรา พุทรา พุทราน้อยบ้านเฮาแหม นำลานวัดแหม
ไปท่านหน่อยแซ่บๆ
อยู่บ้านเขาเจ้าบ่เก็บ <laughs> เขาเจ้า
อยู่บ้านเพิ่นก็กินเทื่อละน้อยเทื่อละน้อยเนาะ คนกรุงเทพฯไปก็เป็นขึ้นสั้นเอาหยาเอาหยาเอา <laughs> ได้ตั้งแต่ตาใหญ่หนึ่ง ค่ะ
ต้มดอกก็แซ่บ นี่กินแต่ฝั่งนี้นะครับผม กินเป็นฝั่งๆ ไป มันจะเป็นเยี่ยนกิน เสียดาย เนี่ย
ยายนงบ่ถิ่มเด้อของมาแต่บ้าน กินจนหมด จักคาบกะซ่าง แม่น อุ่นกินคือเก่า มันมีค่าหลาย
มีค่าทางน้ำใจครับ
จ้ะ มันมีค่ามากมาย
นี่แหมปลานี่แหม มันบ่มียี่ห้ออื่นนะ
หมกก็งามงาม
มันบ่มียี่ห้ออื่นเลยนะ อืม ตัวนี้ก่อน
เหี้ยเงี้ยก็เรียกออกได้คักได้แน่
โอ้แบบ กินไม่เคยคิดถึงตอนเจ้าของเป็นเด็กน้อยแล้ว นี่แหละคนอีสานมันเฮา ทุกข์ยากจังได๋ก็บ่ถิ่มบ่ปากัน
บ่แรงน้ำใจ คำว่าน้ำใจก็มาก่อน กินหยังก็ฮอดก็ขึ้นฮอดพี่ฮอดน้องเนาะ โอ้ยยายนุ่งก็สิลุกขึ้นยามหยังขึ้นล่ะมื้อนี้
ครับนี่บักพริกคุบนี่บักพริกเนี่ย
พี่คน โอ้ย
บักพริกอ่อนๆผักอีตู ใหม่ๆเดี๋ยว ปลาชนิดเดียวกันไหม
อิ่มแล้วครับนี่เดี๋ยวสิมีอีกครับสองครับสามก่อนนอนก็ขอบบุญขอบคุณเอื้อยอ้ายที่มีน้ำใจส่งมาให้น้องกินเนาะ หลานไปบ้านพอดี หมกมาฝากน้องฝากนุ่ง <coughs> ขอให้สุขภาพแข็งแรง หายเจ็บหายไข้ สำหรับมื้อนี้ยายนงกับนายฮ้อยก็ขอตัวก่อนเด้อจ้าเด้อขอให้พี่น้องทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ สวัสดีค่ะ